สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพาชมนะคะ บรรยากาศที่บ้านสวนกันนะคะ หลังจากที่แบบว่าห่างหายไปนานนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาส เนาะ มาดูนะคะ บรรยากาศนะคะ ลมแรงมากเลยจ้า นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นที่ให้สำหรับให้อาหารปลา นะคะ มีดอกบัวนะคะ บรรยากาศโดยรอบๆ แล้วก็จะมีต้นไม้นานาชนิด มีต้นกล้วย กล้วยกำลังให้ผลผลิตนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นตะลิงปิงนะคะ มีดอกไม้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกระท้อนนะคะ กระท้อนกับสวนกล้วย อันนี้มะกอกน้ำ ก็โดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งปีครึ่ง หนึ่งปีกว่าๆนะคะ ที่เราได้ทำ ตัวนี้จะเป็นอะโวคาโดที่ลงใหม่นะคะ เพิ่งลงล็อตใหม่ มะพร้าวนะคะ มะพร้าวน้ำหอม ตัวนี้ก็จะเป็น ลำไยนะคะ ตัวมันก็จะ เป็น ต้นกล้วยนะคะ แล้วก็อะโวคาโดนะคะ มุมนู้นเนาะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นกระท้อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม พันเตี้ยนะคะ ก็จะเป็นมะละกอ โซนกระเพรา ฝั่งนี้ก็จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยไข่ แล้วก็จะมีลง วันนี้เพิ่งลงจำปาดะไปนะคะ จำปาดะขวัญสตูลนะคะ แล้วก็ว่านะคะ แล้วก็ มะม่วงนะคะ ที่ลงไปวันนี้ ให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะคะ อันนี้จะเป็นมะขามเทศ โตเร็วมากๆ มะขามเทศนะคะ มะขามเทศหวานนะคะ นี่ก็จะประมาณปีกว่าๆนะคะ ตัวนี้ อายุหนึ่งปีกว่าๆได้ ก็จะมีไม้เศรษฐกิจก็จะเป็นพวกพยุงนะคะ ประดู ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น ในส่วนของไผ่นะคะ ไผ่หวาน ไผ่ ตัวนี้ กำลังออก หน่อ ตัวนี้ก็จะเป็นหวายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไผ่ ไผ่หวาน ไผ่บง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นยางนานะคะ เพิ่งลงได้ไม่นาน ก็จะเป็นไม้เศรษฐกิจแซมนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกโซนต้นไม้ใหญ่ ตัวนี้จะเป็นมะม่วงนะคะ มะม่วงกะล่อน <laughs> กะล่อน หรือมะม่วงกะกระสอบ มะม่วง ด้านนี้จะเป็นไผ่ เป็นน้อยหน่านะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศ ก็จะมีโกโก้กาแฟนะคะ อยู่โซนนู้น แล้วก็อะโวคาโด
จะยกมันไปนะ
จ้ะ ตัวนี้จะเป็นสตอ สตอ